เซลลูไลท์มันอยู่ได้ทุกที่นะ ถ้าอายุน้อย 14-20 ปี เซลลูไลท์จะอยู่ที่ชั้นใต้ผิวหนังเหมือน stage 0ไงนะคะ มีนะแต่อยู่ stage 0แต่ถ้าอายุ 30 ปีขึ้นไปมันเริ่มดันขึ้นมา คราวนี้ผิวขรุขระอย่างชัดเจนคำว่า 14 ปีกำลังบอกอะไรคะกำลังบอกว่าเมื่อไหร่นะคะ คุณเข้าสู่ช่วงวัยมีประจำเดือน หรือว่าอยู่ช่วงวัยรุ่น 14 ปี เกี่ยวพันกับฮอร์โมนผู้หญิงที่ชื่อว่าเอสโตรเจน คุณมีโอกาสเป็นเซลลูไลท์ได้ทุกคน นะคะ คุณผู้ชายก็เลยไม่ค่อยมีเซลลูไลท์ไงคะ หลังจากนั้นค่ะ เพศผู้หญิงจะอยู่บริเวณสะโพกหน้าท้องต้นขาต้นแขนและเข่า ส่วนผู้ชายจะอยู่บริเวณหน้าท้องเท่านั้นเพราะมีการสะสมของไขมันส่วนมาก แต่ว่าแขนขาเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อ เวลามีกล้ามเนื้อมากก็จะไม่ค่อยมีเซลลูไลท์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าผู้ชายที่อ้วนมากหรือมีความอ้วนทำให้ผิวไม่เรียบเนียนก็สามารถจะใช้ผลิตภัณฑ์ลดเซลลูไลท์ทำให้ผิวกระชับแล้วก็เรียบเนียนได้เช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามคุณเชื่อหรือไม่ว่าเซลลูไลท์สามารถขึ้นได้แม้กระทั่งผิวบริเวณต้นคอ คอนี่แหละ นะคะ คนข้างหลังมองคอคนข้างหน้าหน่อยสิ อันนี้ร้ายแรงแล้วนะ คือมันขึ้นมาทุกที่แล้วอะนะคะ ต้นคอก็สามารถพบได้เช่นเดียวกันนะคะ และผู้หญิงจะพบมากกว่าผู้ชายเพราะอะไรนะคะ มันไม่ใช่เรื่องฮอร์โมนอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของกายวิภาคด้วย พระเจ้าเนี่ยสร้างอะไรก็ไม่รู้ยัดอยู่ในตัวเรากินนิดเดียวก็อ้วน ถูกไหมนะคะ กินนอนมากหน่อยก็อ้วน นู่นนี่ อู้เยอะแยะมากมาย มันเกิดจากการเรียงตัวของกล้ามเนื้อค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากเลยคือผู้หญิงเนี่ยนะคะ มีการเรียงตัวกันของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันแบบตั้ง ดังนั้นเวลาไขมันนะคะ มันอัดเข้าไปมันดันขึ้นได้ง่าย แต่ผู้ชายเนี่ยมันเหมือนมันล้อมคอกไว้2ชั้น เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันมาล้อมคอกไว้2ชั้น เวลากินนะคะ มันก็ถูกเก็บไว้นี่แหละ แต่มันมีการดันตัวของมันยาก ดังนั้นผู้ชายจึงไม่ค่อยเห็นเซลลูไลท์ แต่ไม่ได้บอกว่าไม่มี 85% ของผู้หญิงมี ของผู้ชายก็มีเช่นเดียวกันนะคะ แต่คราวนี้จะมาเฉลยว่าพอมันมีแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไร เพื่อคุณจะได้รับทราบและตรวจตัวเองหน่อยสิว่าตัวเองมีสาเหตุมากน้อยแค่ไหน พี่ปีเกริ่นไว้ในช่วงต้นว่าผู้หญิงที่หุ่นดี ผู้หญิงที่ผอมมักจะมีเซลลูไลท์มากกว่าผู้หญิงที่อ้วนมันเกิดจากสาเหตุของการกินค่ะ แต่ก่อนสาเหตุของการกินนะคะ มีเพศค่ะ ผู้หญิงนะคะ ฮอร์โมน ผู้หญิงเนี่ยที่กินยาคุมกำเนิด สตรีหลังคลอดนะคะ สตรีวัยใกล้หมดประจำเดือนนะคะ สตรีที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติ โอ้โห ทุกอย่างที่เกี่ยวกับประจำเดือนเนี่ยมีผลที่ทำให้คุณเกิดเซลลูไลท์มากขึ้น กรรมพันธุ์คุณพ่อคุณแม่เป็นเซลลูไลท์เยอะ คุณก็จะได้กรรมพันธุ์เหล่านั้นมา เพราะมันเกิดจากการเรียงตัวของเนื้อเยื่อ การเก็บและการสลายไขมันนั่นเองนะคะ ร่างกายมีการเผาผลาญไขมันผิดปกติ อยู่ในช่วงภาวะป่วย ยกตัวอย่างเช่น เป็นไทรอยด์ต่ำ ไฮโปไทรอยด์ รู้จักทาทายังไหมคะ อาภพรนครสวรรค์ อยู่ดีเราเคยเห็นเขาผอมอยู่ดีเขาอ้วนขึ้นมาได้ยังไงมันเกิดลักษณะของการเมตาบอลิซึมที่ผิดปกติร่างกายมักจะมีการกักเก็บไขมันเยอะมากกว่าการเผาผลาญมีความเสี่ยงต่อการเกิดเซลลูไลท์ได้มากนะคะออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอเราสม่ำเสมอนะ นอกจากกวักมือเรียก downline แล้วมานี่มานี่มานี่แล้วมีอะไรอีกนะคะกระพริบตาทำอะไรอีกไหมคะเดินขึ้นชั้น11ชั้น12ใช้บันไดไหม อย่าให้รีบเปิดเลยนะคะพวกเราชาวอาวียองจะกรูกันเข้าไปเพื่อขึ้นชั้น12ต่อไปนี้นะ11ชั้น11 12เนี่ยนะคะทุกก้าวย่างที่คุณขึ้นมาสามารถบริหารในการลดเซลลูไลท์ได้ นะคะต่อมาอาหารที่อุดมไปด้วยสารพิษไขมันของทอดแอลกอฮอล์น้ำตาลแป้งกินทุกอย่างเลยใช่ไหม เขาบางคนนะกินในมื้อเดียวกันด้วย <laughs> นะคะไปงานเลี้ยงไปงานวันเกิดนะกินน้ำตาลกินแป้งนะคะมีของทอดนะคะมีไก่ทอดนิดหน่อยอ้าวมีพวก drink นิดนึงหูกินแต่มื้อนั้นเป็นมื้อบำรุงเซลลูไลท์เขาหลังเรียกทีมงานมาแล้วมื้อนี้บำรุงเซลลูไลท์ทั้งนั้นเลยนะคะแต่เราก็รับประทานนะ เพราะฉะนั้นคนที่ผอมอยากจะอ้วนจึงกินพวกนี้เพราะคิดว่าน้ำหนักจะขึ้นแต่พอน้ำหนักไม่ขึ้นสิ่งหนึ่งที่ขึ้นเลยคือลายของเซลลูไลท์จะขึ้นมาทันทีนะคะและการดื่มน้ำน้อยทำให้ของเสียขับถ่ายลดลงคำว่าของเสียคืออะไรคือไอ้เวลาที่คุณกินพวกของทอดเนี่ยนะคะหรือไขมันจะเดรนหรือว่าจะขับออกจากร่างกายวิธีทางเดียวเลยคือทาง นี่ค่ะ ระบบการไหลเวียนของน้ำเหลือง เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ออกกำลังกายไม่นวดกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองหน่อยนะคะหรือว่าไม่ดื่มน้ำไขมันที่มันคั่งมันเตรียมออกไปแล้วมันก็จะออกค่อนข้างยากดังนั้นน้ำดีมากทั้งการลดน้ำหนักผิวพรรณแล้วก็เรื่องเซลลูไลท์นะคะการสูบบุหรี่การดมควันบุหรี่บ่อยๆทำให้คุณเกิดการเส้นเลือดเลี้ยงเซลล์ไขมันไม่พอเกิดพังผืดจากที่เคยเป็น stage 0 stage 1นะไขมันอยู่ตามรวมตัวธรรมดาเกิดพังผืดง่ายมากยิ่งขึ้นกลายเป็น stage 2 stage 3ไปได้นะคะและสุดท้ายคือท่านั่ง ค่ะนะดีมากโอ้แถวนี้ดูดีมากแถวนี้ไม่มีใครนั่งไขว่ห้างกันเลยนะคะหลายดิฉัน train มา2ครั้งแล้วนะคะไม่ว่า Success Solution Day หรือสำหรับ Exclusive นะคะ พอนั่งไขว่ห้างเสร็จปุ๊บหลายคนมาอย่างนี้เลย นะคะ เกรงใจเทรนเนอร์กันบ้างกลัวรองเท้าจะกระเด็นออกมานะมาทุกท่านั่งที่มัน ทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิตเนี่ยมันไหลเวียนไม่ดีไม่ว่าจะนั่งขัดสมาธินานๆนั่งไขว่ห้างนะคะหรือว่าการนั่งแบบเหมือนเทพพนมการนั่งสวดมนต์นะคะตามอุโบสถต่างๆถ้าเหล่านี้ถ้าคุณนั่งเป็นระยะเวลานานระบบการไหลเวียนบริเวณต้นขาบริเวณแขนต่างๆที่คุณพับเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีและทำให้เกิดการระบายของเสียได้ยากมีการคั่งของของเหลวและพัฒนาไปเป็นเซลลูไลท์ โธ่ใจบุญก็เกิดเซลลูไลท์ ได้ยินดังนี้ด้านหน้าไม่ต้องเหยียดขาตรงมาโดนหน้าเทรนเนอร์นะคะเพื่อจะส่งเสริมระบบการไหลเวียนโลหิตนะคะไม่ต้องปรับโดยทันทีนะคะ พอรู้สาเหตุและรู้ได้อย่างไรว่ามีวิธีการที่ฮิตมากๆเลยคือบีบนะแต่วิธีการบีบที่ถูกต้องต้องบีบอย่างนี้นะคะทำมืออย่างนี้ค่ะและดันขึ้นมานะให้เป็นอย่างนี้บริเวณต้นขาต่างๆนะคะมีอีกหนึ่งวิธีที่บีแนะนำเลยถ้าใครใส่แขนสั้นสามารถจะทำได้และมองเห็นเซลลูไลท์ด้วยตัวเองก็คือเอาแขนที่ไม่ถนัดยื่นออกมานะคะแล้วก็บิดนะคะทำอย่างนี้แขนอย่างเงี้ยแล้วก็บิดมาโอ้เห็นรอยขรุๆไหมคะบิดหน่อยหลายคนอุ้ยบิดแบบถนอมน้ำใจนะคะ บิดแบบจริงจะมีจริงหรอบิดแบบ ตัวเองนั่นแหละค่ะสิ่งที่คุณเห็นนะคะ เพราะหลายคนบอกว่าอุ๊ยอยากจะให้บีบพยายามถลกนะคะกระโปรงของตัวเองมาพยายามให้เราบีบเราบอกเราบีบได้แต่คนอื่นก็จะเห็นของท่านด้วยนะคะโอ้ยมีไหมอ่ะหลายคนบีบอย่างนี้ ไม่เห็นมีเลยคุณบีนะคะโอเคถ้ายังไม่อยากไม่ยังพร้อมยังไม่พร้อมเปิดเผยต่อสาธารณชนยังไม่บิดไม่เป็นไรเข้าห้องน้ำแล้วบิดอย่างแรงอย่าร้องกรี๊ดกรี๊ดมานะคะแขนอย่างขนาดนี้อย่าไปบอกเลยว่าต้นขาและหน้าท้องจะขนาดไหน นะคะมันถึงเวลาที่คุณจะต้องรู้แล้วว่านะคะการที่ตรวจเซลลูไลท์เนี่ยมันเมื่อสักครู่นี้บอกได้ว่ามันมีแต่มันรุนแรงแค่ไหนมันบอกได้ด้วยเครื่องเดียวตอนนี้เป็นเครื่องเดียวในประเทศไทยที่อาวียองซ์นะคะ นำเข้าจากประเทศอิตาลีนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่วัดระดับความรุนแรงของเซลลูไลท์นะคะจดสิทธิบัตรจากประเทศอิตาลีมีความแม่นยำรวดเร็วและก็สะดวกแม้ในปัจจุบันหลายคนผ่านนะคะการลดน้ำหนักจากสถาบันลดน้ำหนักอย่างมีชื่อเสียงใดๆก็ตามนะคะก็ยังไม่มีใครได้มีโอกาสในการใช้เครื่อง aviance Cellulite Meter จงภูมิใจนะคะว่า aviance เป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยในตอนนี้ค่ะนะคะของ ผลิตภัณฑ์ในการ ลดเซลลูไลท์และนำเข้าเครื่องตรวจวัดด้วยนะคะก่อนเดี๋ยวบี้จะกลับมาพูดถึง aviance Cellulite Meter อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เมื่อพบแล้วอยากเอาเซลลูไลท์ในร่างกายออกไหม อยากมีผิวที่เนียนเรียบกระชับไหมคะหลายคนนะอยากมากเลยนะคะอยากจะใส่ขาสั้นหรือว่าอย่างไรก็ตามนะใส่กระโปรงนะคะทรงเอสั้นๆหน่อยเนี่ยก็ทำให้ความมั่นใจมากยิ่งขึ้นวันนี้โบกมือและ bye bye เซลลูไลท์ได้นะคะเริ่มต้นจากการดูแลนะคะเมื่อรู้สาเหตุและดูแลอย่างไรเพิ่มระบบการสลายไขมันทำไงดีคะออกกำลังโดย ฮูลาฮูป โอ้ดิฉันไปเที่ยวเกษตรแฟร์มา <laughs> มีอุปสรรคมากในการเดิน เพราะฮูลาฮูปหลายคน เอาห่วงใหญ่มากแล้วพาดบ่าเป็นนาจา แล้วเดินเกษตรแฟร์กันแบบโอ้โหสนุกสนานมากๆฮูลาฮูปนี่สามารถลดน้ำหนักได้ นะคะ แต่ประมาณความกว้างนะคะของเส้นผ่านศูนย์กลางเราต้องประมาณ 1.5 เมตร 1.5 เมตร มันยังไม่แปลกใจหลายคนแบบเข้าร้านฮูลาฮูปอุ้ยทำไมห่วงใหญ่กว่ายางรถ10 ล้ออีกนะคะ เพราะว่ามันสามารถบริหารกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของร่างกายคือบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องอ่ะที่คุณผู้ชายจะมีซิกแพคหรืออะไรต่างๆ เมื่อกล้ามเนื้อมันมัดใหญ่ของร่างกายเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น มันส่งเสริมระบบการเผาผลาญไขมันได้ดีมากยิ่งขึ้น ดังนั้นฮูลาฮูปทำได้ดี แต่ว่าการออกกำลังกายนะคะ แบบการลด พวกเซลลูไลท์เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเหมือนการวิ่งอยู่กับที่อย่างรวดเร็ว นะคะ มันจะทำให้ที่ระบบเผาผลาญไขมันบริเวณต้นขาได้ดีนะคะ หรือว่าการออกกำลังกายที่ส่งเสริมระบบการไหลเวียนจากการขี่จักรยานต่างๆนะคะ อาหารกินอะไร อาหารที่ดีค่ะ ไขมันต่ำหลีกเลี่ยงน้ำตาล อาหารรสจัด ลดการดื่มกาแฟนะคะ น้ำอัดลม งดการสูบบุหรี่ หรือแม้กระทั่งการนวด การนวดบริเวณที่มีความกังวลเรื่องเซลลูไลท์สามารถกระตุ้นระบบการไหลเวียนของน้ำเหลืองทำให้ไขมันที่มีการสลายขับออกจากร่างกายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้นะคะแนะนำใช้ผลิตภัณฑ์อาวียองซ์เซลลูไลท์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นวดระหว่างวันบ้างก็กระตุ้นระบบการไหลเวียนโลหิตได้ดีนะคะ การดื่มน้ำเยอะค่ะ ระบายของเสียได้ดี ลดความเครียดและใช้ผลิตภัณฑ์ลดเซลลูไลท์นะคะ เพราะมันจะเป็นทางลัดในการที่ทำให้คุณเนี่ยลดเซลลูไลท์ได้ดีมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเมื่อพูดถึงในผลิตภัณฑ์นะคะในการลดเซลลูไลท์ค่ะ อาวียองจึงนำเสนออีกหนึ่งนวัตกรรมในการที่ทำให้ผิวของคุณลดเซลลูไลท์กระชับและก็เรียบเนียนได้ในการทาเพียงครั้งเดียวนะคะ ซึ่งสามารถพบได้ในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า อาวียอง Concentrate Anti-Cellulite Cream ค่ะ ด้วยลักษณะของ Triple Performance นะคะ Triple ก็คือ 3 ประสิทธิภาพในการที่ทำให้ผิวของคุณเนียนเรียบกระชับ และก็ลดเซลลูไลท์นะคะ